ด้อมสีฟ้ารับเงินไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
และด้อมสีชมพูครับไม่น้อยหน้ารับไป ห้าพัน บาท
ชีวิตยังมีพรุ่งนี้สมุย
เสมอ
นี่แหละที่ต้องการ
คือวันนี้เราได้พ่ายแพ้กันไปค่ะแต่พวกเราทุกคนได้พยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
เสียงอย่าอ่อยเสียงอย่าเบา
เราทุกคน
เสียงอย่าเบา
ได้พยายามเต็มที่ที่สุดแล้ว
แล้วหนูก็เชื่อว่าแฟนคลับทุกคนนั้นจะเห็นความพยายามของเราแล้วก็ดีใจกับเงิน ห้าพัน บาทที่ได้ไปค่ะ
ครับผม
เป็นวันที่เรามาเจอทีมที่แบบว่าค่อนข้างสายแข็งนะฮะก็เลยทำให้เราเอาชนะยากไปนิดนึงแต่ว่าฝีมือไม่มีทางจะชนะดวง
ถูกต้อง
ขนาดผมกับปาล์มหลุดออกไปแล้วมิ้นโดนโหวตออกไป
ยังกลับมาชนะได้
ยังกลับมาชนะได้ใช่
หมายเลข
สอง หมายเลขสองครับ หมายเลขสองครับเรียบร้อยแล้วโอ้โห สุดยอดครับแฟนดอมครับ
ต้องขอบคุณแฟนๆเพราะว่าสุดท้ายเงินก็เขาก็ไปอยู่ตรงนั้น
ได้ทีมสีฟ้าได้ไปหมื่นห้าครับผม
ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ